เอากะ สวัสดีนะครับเพื่อนๆบัสสุขทุกคนเนาะนะครับสำหรับในช่วงเสาร์ของมื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม นะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงยามมื้อเช้าของมื้อนี้มีฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ฝนตกแต่เมื่อคืนนี่ตกลิ้นที่เขาละนะครับเนาะจนว่ามาฮอดเดี๋ยวนี้ก็ยังตกอยู่ยังบ่เซานะครับเนาะก็ตกลิ้น เมื่อวานนี่ก็ช่วงเช้าก็ตกช่วงกลางเว้นก็หยุดไปช่วงยามมื้อแลงก็เอามาอีกนะครับ แล้วก็เบิดคืนเลยนะครับแล้วก็ ยามมื้อเช้านี่ก็ยังบ่ทันได้หยุดนะครับก็ตกมาจนฮอดยามมื้อเช้าเนาะ นะครับเอามื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบสามนะครับกันยายนสองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาเพื่อนๆนะครับผู้ที่เพิ่น ถามเรื่องเลขเล่าเข้ามานะครับเนาะเลขเล่าของเฮากลับไปที่นาบุญคนเดิมเด้อนะครับช่องนาบุญคนเดิมนะครับในงวดที่ผ่านมาเขาเติมเลยนะครับแปดหกนะครับเนาะเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ เริ่มสตาร์ทแล้วนะครับเนาะสูตรเก่าสูตรเดิมของเฮานะครับเนาะสูตรที่เดินยาวต่อเนื่องนะครับสูตรใส่เหล่าของเฮานั่นแหละนะครับในสูตรนี้กลับมาอีกแล้วนะครับเนาะนะครับในก่อนหน้านี้เฮาเก่าสูตรใหม่มาใส่เนี่ยบ่เป็นทาเลยนะครับเนาะสูตรเดิมก็ยังเดินนะครับยังเดินเหมือนเดิมเฮาก็ใส่สูตรเก่าก็เมื่องวดที่ผ่านมาเนี่ยเข้าเติมเลยนะครับสำหรับเราพัฒนาไปที่ช่องนาบุญคนเดิมเด้อนะครับสำหรับเราพัฒนาเนาะนะครับเอาสำหรับใน คลิปนี้นะครับเฮาสิมาเบิ่งเลขหลักสิบบนนะครับหลักสิบบนเฮาบ่ทันจับเนาะเฮาจับหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย นะครับหลักสิบบนนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งว่าสิได้ออกมาเป็นตัวใดนะครับสำหรับหลักสิบของเฮานะครับ ส่วนหลักที่เฮาจับออกมานะครับก็ชนเหมือนเดิมนะครับเนาะก็ชนนะครับแต่ว่าให้ ว่างเป็นเลขมาครบสองตัวบนนะครับในงวดนี้นะครับมาครบสองตัวบนให้เป็นหลักสิบเลยนะครับเพราะว่าเดินดีนะครับเดินดีเดินยาวต่อเนื่องเนาะก็ให้เป็นหลักสิบเพราะว่าหลักสิบของเฮานั้นนะครับในงวดที่ผ่านมามันก็บ่เข้านะครับหลุดไปนะครับแล้วเฮาก็เลยเปลี่ยนเป็นมาครบสองตัวบนให้เป็นหลักสิบนะครับหลักหน่วยก็ยังคงเหมือนเดิมหลักร้อยก็คงเดิมนะครับ สำหรับหลักสิบในตัวนี้นะครับเนาะเฮาเสียมาจับเทียบนั่นเองนะครับเพราะว่าใน หลักสิบที่เฮาจับออกมานี่นะครับเนาะมันก็ชนสามสูตรเลย มันชนสามสูตรบานเนี่ยมันก็ได้หลายตัวอยู่นะครับในเลขมาครบสองตัวบนจับเป็นหลักสิบเนาะ นะครับก็คือในตัวนี้นะครับเนาะมันได้เลขห้าตัวนะครับห้าตัวห้าตัวนี่ก็โอเคอยู่นะครับเอาตัวนี้เป็นหลักสิบนะครับหลักสิบเจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่นี่คือมาครบสองตัวบนจับเป็นหลักสิบสำหรับหลักหน่วย นะครับได้สามเจ็ดแปดเก้าศูนย์หลักหน่วยตัวนี้มักสิมาสองตัวบน หลายงวดแล้วนะครับเนาะในตัวนี้ก็จับคู่กันเลยนะครับก็สองสูตรนี้นะครับอันนี้ก็เป็นมาครบสองตัวบนเป็นหลักสิบนะครับหลักหน่วยก็เป็นหลักหน่วยไปนะครับ เข้ากับจับออกมาแล้วนะครับเนาะนะครับสำหรับในหลักสิบตัวนี้ค่อนข้างที่สิ นะครับในหลักหน่วยนี่เนาะนะครับหลักหน่วยได้เลขแปดกับเลขเจ็ดสองตัวนะครับที่เขาจับหลักหน่วยเนาะจับหลักหน่วย นะครับ เนี่ยหลักหน่วยหลักหน่วยงวดนี้เป็นเลขคู่นะครับ หลักหน่วยเป็นเลขคู่นะครับ เลขคู่มันก็มีอยู่ตัวเดียว เพราะว่ามันส้นมาแปดกับศูนย์นะครับ มันเด่นมาแปดกับศูนย์นะตัวนี้หลักหน่วยตัวนี้นะครับมีแปดตัวเดียวนะครับ ก็จะเป็นแปด นะครับถ้ามันเป็นเลขคู่ นะครับถ้ามันไม่เป็นเลขคู่มันก็จะเป็นเลขเจ็ดทันทีนะครับ วางเจ็ดเป็นตัวรองเนาะวางเจ็ดเป็นตัวรอง นะครับนี่นะครับเนาะเราจะเอาไม้เพื่อนเป็นแบบนี้นี่คือหลักหน่วยแปดกับเจ็ดหลักสิบก็ยังเหมือนเดิมเจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่นะครับก็คือจะเป็นตัวนี้ นะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่ก็เป็นตัวที่มาครบสองตัวบนนะครับ นี่ครับเนาะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจับในตัวนี้นะครับมันสิเป็นแบบไหนนะครับตัวนี้นะครับเนาะหลักสิบนะครับแล้วบานที่มาเบิ่งสูตรหาตัวขึ้นตัวนี้ สูตรหาตัวสูตรนี้กับสูตรไม่ละนะครับเนาะ นะครับในการประมวลผลของเฮานะครับผมเฮาก็ใส่หลักแสน หลักสิบบน หน่วยล่างร้อยสิบหน่วยครั้งที่ หนึ่ง นะครับได้เท่าไหร่บวกสองบวกสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งห้าตัวนะครับได้เลขห้าตัวนะ นะครับ ในการเดินของตัวเลขในสูตรนี้นะครับเนาะนะครับ กสิ นะครับ หลักแสนคือเลขเก้าอ่าไปตั้งแต่งวดที่หนึ่งเลยเนาะนะครับหลักแสนคือเลขเก้านะครับเนาะเก้า นะครับ หลักสิบบนก็คือเลขเก้าอีก นะครับ หน่วยล่างก็เลขสาม นะครับแล้วก็ร้อยสิบหน่วยครั้งที่หนึ่งกับศูนย์ห้าหก ศูนย์ ห้าหกอ่าตัวนี้ก็เขียนผิดเนี่ยศูนย์ห้าหกไม่ศูนย์หกห้านะครับเนาะนะตัวนี้มันจะเป็นศูนย์ห้าหกนะครับ นะครับได้ไปที่ศูนย์ห้าหกอ่าร้อยสิบหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกกันเลยนะครับเก้าบวกเก้าเป็นแปดแปดบวกสามเป็นหนึ่ง นะครับ หนึ่งบวกห้าก็เป็นหกหกบวกหกเป็นสองได้สองนะครับ สองแล้วก็บวกสองเป็นสี่นะครับตัวที่สามนี่บวกสี่นะครับสี่บวกสี่ก็จะเป็นแปด บวกหนึ่งเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะครับได้สองสี่แปดเก้าศูนย์นะครับแล้วก็เลขศูนย์ตัวนี้มาที่หลักสิบนะครับ ออกหกศูนย์สามเนาะ งวดต่อมานะครับ สองสี่แปดเก้าศูนย์เลขสองมาหลักสิบ หกสองหกงวดต่อมาสองสี่แปดเก้าศูนย์อีกนะครับเลขแปดมาหลักสิบสี่แปดหนึ่งเนาะงวดต่อมาเด่นหนึ่งสามเจ็ดแปดเก้าเลขเก้ามาหลักสิบนะครับห้าเก้าแปดนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับงวดต่อมานี่ได้ห้าเจ็ดหนึ่งสี่สามสองสามห้าเจ็ดหนึ่งสองสามนะครับหนึ่งมาหลักสิบอ่าหนึ่งหนึ่งหกงวดต่อมาสองสี่แปดเก้าศูนย์เลขเก้ามาหลักสิบหกเก้าศูนย์เนาะงวดต่อมาสองสี่แปดเก้าศูนย์อีกนะครับเลขออกห้าเก้าสามเลขเก้ามาอีกนะครับเนาะสองงวดติดกันนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับ งวดต่อมานี่ได้ศูนย์สอง หกเจ็ดแปดเลขศูนย์มานะครับงวดต่อมาศูนย์สองหกเจ็ดแปดอีกเลขศูนย์มาอีกนะครับ งวดต่อมาสามห้าเก้าศูนย์หนึ่งเลขสามมา งวดต่อมาสี่หกศูนย์หนึ่งสองเลขศูนย์มา งวดต่อมาก็หกแปดสองสามสี่ นะครับเลขหกมาเนาะ แล้วก็งวดต่อมานะครับ งวดต่อมานี้ ได้สี่หกศูนย์หนึ่งสองนะครับเลขศูนย์มานะครับ งวดต่อมาได้หกแปดสองสามสี่เลขหกมา นี่ครับอ่าเลขหกมันไม่เลขสองเลขหกเนาะเอาวงผิดอีกแล้วโอ้ย หก ครับพอเป็นสอง นะครับหกมาเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ สำหรับในงวดนี้เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งนะครับว่าสิได้ออกมาเป็นตัวไหนเนาะสำหรับในงวดนี้ นะครับการประมวลผล นะครับผมเราก็สิใช้ หลักแสนนะครับ อ่าหลักแสน หลักแสนหลักหลักสิบบนนะครับ หลักแสนก็สิเป็นเลขหกนะครับเลขหกเนาะหก หลักสิบบนก็สิเป็นเลขหกอีกนะครับหกอีก นะครับแล้วก็หน่วยล่างก็เลขเจ็ด เจ็ดเนาะ นะครับแล้วก็ร้อยสิบหน่วยครั้งที่หนึ่งก็ สองสามศูนย์ สองสามศูนย์นะครับ ร้อยสิบหน่วยครั้งที่หนึ่งเนาะสองสามศูนย์อ่าสองสามแล้วก็ศูนย์ นะครับ บวกกันเลย หกบวกหกเป็นสองสองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่งหนึ่งบวกสามเป็นสี่ได้สี่นะครับ ได้สี่นะครับได้สี่ ได้สี่ สี่แล้วก็บวกสองนะครับ สี่บวกสองก็จะได้ซ้ำตัวนี้นะ สี่หกศูนย์หนึ่งสองเอาบวกสองก็จะเป็นหก บวกสี่ก็จะเป็นศูนย์ บวกหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งก็จะเป็นสอง นะครับก็จะได้สี่หกศูนย์หนึ่งสองนะครับ ได้สี่หกศูนย์หนึ่งสองนะบัด สี่หกศูนย์หนึ่งสองเนาะสำหรับหลักสิบนะครับสิบบนนะครับ สี่หกศูนย์หนึ่งสอง ถ้าได้สี่หกศูนย์หนึ่งสองนะครับถ้าเขามาเทียบนะครับ ถ้าเรามาเทียบกับตัวนี้นะครับ ตัวที่เขาจับเป็นหลักสิบเนี่ยคือตัวนี้นะครับ นะครับ สี่หกศูนย์หนึ่งสอง เทียบเลยนะครับหลักสิบนะครับ สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง สอง อันนี้สิบ บน สูตรหาโตนะครับ ถ้าตัวที่ชนนะครับเนาะตัวที่ชนก็จะเป็น ศูนย์กับสี่สองตัวนะครับชนศูนย์ ตัวนี้ แล้วก็ชนสี่ ตัวนี้ สองตัวบัดนะครับได้สองตัวศูนย์กับสี่นะครับ หลักสิบได้ศูนย์กับสี่นะครับเพื่อนเนาะหลักสิบ นะครับ ในตัวที่เขาจับเอามาให้เพื่อนนี่ก็จะได้ศูนย์กับสี่เนี่ยตัวนี้นะครับตัวที่เขาจับมาเนาะนี่ครับอันนี้หลักร้อยอันนี้หลักสิบหลักหน่วย นะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนาะ นะครับก็จะได้ไปที่สี่หกศูนย์หนึ่งสองนะครับ หลักสิบเนาะสี่ หก ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ บานที่นี่ชนสี่กับศูนย์มัน ชนสี่กับศูนย์ นะครับก็คือชนสี่ตัวนี้ นะครับหลักสิบโดยตรงนะครับตัวนี้หลักสิบโดยตรงเนาะ นะครับ ตัวนี้หลักสิบโดยตรงชนสองตัว ชนสองตัวนะครับ สี่ และ ศูนย์ ชนสองตัวหลักสิบ เอามานี่สิได้หลักละสองตัว อันนี้ก็มีศูนย์กับหนึ่งอันนี้มีสี่ สี่กับศูนย์ศูนย์กับสี่อันนี้แปดกับเจ็ด แปดกับเจ็ดเนาะนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้เด่นไปที่อย่างละสองตัวนะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่แปดเจ็ด สิบร้อยสิบหน่วย นะครับร้อยสิบหน่วยตัวเด่นเด้ตัวเด่นนะครับตัวเด่น ตัวเด่นร้อยสิบหน่วยเนาะนะครับ อ่ะตัวเด่นร้อยสิบหน่วยมาแล้วนะครับ ตัวร้อยเนี่ยก็จะเป็นศูนย์ และหนึ่ง นะครับตัวสิบเนี่ยก็จะเป็นศูนย์ และสี่ ตัวหน่วยเนี่ยก็จะเป็นแปด และเจ็ด นะครับ แสดงว่าเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ร้อย ร้อย สิบ หน่วย อ่ะก็บ่ต้องเขียนบนนอกเนาะเพราะว่าผมจักอยู่แล้วว่าสามตัวต้องเป็นบนนะครับ อ่าศูนย์หนึ่งสี่อ่านะครับเนาะนะครับผม เอานะครับผมสำหรับ เอาเดี๋ยวมีสายเขาเดี๋ยวมีสายเขาเด้อเดี๋ยวรับสายแป๊บนึงนะครับ เอานะครับก็รับสายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ อ่าสำหรับคนฝันแม่นนะครับเพิ่นกะติดต่อมาเนาะนะครับคนฝันแม่นนะครับ เพิ่นติดต่อมา <laughs> เพิ่นบอกว่านาบุญเสมาเมื่อใดสันว่านะครับเนาะ ก็เลยว่าเมื่ออื่นสัน <laughs> อื่นนะครับเนาะเอาเมื่ออื่นวันที่ยี่สิบสี่ นะครับก็เลย เอาตกลงโอเคนะครับเนาะก็จะต้องได้ไปละเพราะว่าอ่ามันกะ พอมีเวลาไปอยู่นะครับพอมีเวลาไปอยู่นะ ก็ก็สิไปเบิ่งนะครับสถานที่เพิ่นได้สร้างนะครับเพิ่นที่เฮ็ดแบบใดเพิ่นสร้างแนวใดนะครับเนาะนะครับ นะนะครับเนาะเพื่อนๆก็นะครับเอามื้ออื่นสิเดินทางแล้วนะครับ เดี๋ยวรายชื่อของเพื่อนนะครับเนาะก็ เดี๋ยวสิอ่านให้เที่ยเดียวเลยนะครับอ่านให้เที่ยเดียวอาจจะเป็นรอบช่วงบ่ายๆเนาะช่วงบ่ายๆนะครับเดี๋ยวก็สิรวบรวมทั้งหมดนะเมื่อนี้ละนะครับเมื่อนี้ก็ต้องรวบรวมทั้งหมดนะครับเราอ่านรายชื่อเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วก็ อาจจะมื้ออื่นก็สิได้เดินทางนะครับเนาะนะครับเอาตามนั้นนะครับเนาะนะครับเอาผู้ใดอยากเพิ่มเติมนะครับก็มีอยู่แต่ว่ายังบ่ทันรวบรวมมานะครับเนาะมีเพิ่มเติมมานี่ก็มีอ่าหลายคนอยู่นะครับที่มาใหม่เนาะเริ่มเติมเพิ่มเติมมานะครับ นะครับเนาะเดี๋ยวแอดกสิอ่านรายชื่อให้นะครับสำหรับเพื่อนๆผู้ที่เพิ่นได้ร่วมทำบุญมานะครับก็คือใน นะครับเอสกะบ่ท่านในอ่านนะครับบ่ท่านในรวบรวมรายชื่อมานะครับเนาะ ตั้งแต่เป็นตัวนี้เนาะนะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับ อันนี้ถอดเทียนเนาะนี่นะครับตั้งแต่นี้เนาะตั้งแต่คุณแสงเดือนมานี่นะครับมานี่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 นะครับ นะครับมานี่เนาะนะครับอันนี้เพิ่นโอนไปทางคนฟันแม่นแล้วนะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ ตัวนี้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 มามามานะครับนะนะครับยอดก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับเนาะแต่ว่ามีมาเพิ่มเติมอยู่แอดบ่ทันอ่านนะครับแอดยังบ่ทันอ่านเอาสิอ่านเทียเดียวนะครับรวบรวมเทียเดียวในช่วงบ่ายๆนะช่วงบ่ายเนาะนะรวบรวมมาทั้งหมดต่อจากต่อจากนี่นะครับเนาะจากต่อจากต่อจากยอดตัวนี้นะครับเดี๋ยวแอดก็สิอ่านทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็รวบรวมเนาะนะครับเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดสิเอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะนะครับเลขของเขาแรงมาเป็นแบบนี้เด้อนี่อันนี้หลักสิบ สี่หกศูนย์หนึ่งสอง จับออกมาแล้วได้ศูนย์กับหนึ่งได้ศูนย์กับสี่ได้แปดกับเจ็ดนะครับเอาบานที่ออกมาในรูปแบบไหน นะครับระวังนะครับเนาะตัวที่เฮาบ่แลระวัง ก็ที่ว่าโอ้ยก็สิเป็นแนวนี้ก็สิเป็นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดละว่าซั่นว่า อ่าแต่ว่าก็ระวังสี่เจ็ดสี่แปดนะนะครับระวัง นะครับกันไว้จักหน่อยนะครับถ้ามันเด่นมาแล้วถ้ามันออกมาแล้วว้ายข่อยเสียดายเสียดายเพราะว่าเด้นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไปเพียงจำนี้ลาเพื่อนไปเลยเอาเมื่อนี้ก็จะได้ไปธุระอยู่นิดหน่อยนะครับเนาะนะครับผมเกี่ยวกับทางการบ้านการเมืองนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดก็จะไว้เพียงจำนี้ลาเพื่อนๆไปเลยสวัสดีครับ